คุณกลัวอะไรบ้างในชีวิต งูแมลงสาบที่แคบที่มืดผีหรือโจรตั้งแต่เด็กเนี่ยผมเคยบอกทุกคนไหมว่าผมเคยโดนผีหลอกไม่สินะแต่ว่าทุกคนรู้ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยไม่กล้าที่จะนอนคนเดียวคือหลอนไปเลย
คำเตือน ที่ผมพูดมานี่จะเชื่อไม่เชื่อก็ได้นะครับแต่ผมไม่ได้บ้าบอมาแต่งเรื่องผีหลอกคนหรอกครับว่าผมเจอผีอย่างงู้นอย่างงี้เข้าใจไหม
ในคลิปนี้ผมไปเจอหน้ากับความกลัวหนึ่งอย่างที่ผมไม่กล้าทำเลยทุกคนรู้ไหมครับเวลาผมไปต่างจังหวัดและผมไปนอนค้างโรงแรมไม่ว่าโรงแรมมันจะแพงขนาดไหนคือละพันหมื่นหรือแสนผมนอนคนเดียวไม่ได้เลยเวลาแปลกที่แต่ในวันนี้ถึงเวลาแล้วที่ผมจะชนะความกลัวเพราะผมโตเต็มที่แล้วนะครับทุกคนผมจะไปนอนคืนละไม่กี่ร้อยบาทและไปนอนโรงแรมที่ผมเคยผ่านแล้วมันน่ากลัวมากที่ผมไม่กล้าคิดจะนอนเลยไปกัน มันเป็นเส้นทางของลูกผู้ชายนะครับทุกคนเราต้องผ่านมันไปให้ได้ ฮะ หัวเราะทำไมผีสิงเหรอ
คุณผู้ชายครับ
ฮะ
คุณผู้ชายมั่นใจแล้วหรือไม่ว่า คุณผู้ชายอยู่ที่นี่ในคืนนี้ได้
อะไรเนี่ยพี่ก้อนผีเข้าเหรอพูดกับผมจะไปบุกกระลือหาดผีสิงอะ เอาล่ะที่นี่คือโรงแรมที่ผมจะนอนคนเดียวในค่ำคืนนี้นะครับผมจะเบลอและไม่พูดชื่อสถานที่นะครับแต่ทุกคนรู้ไหมประเด็นหลักเลยที่ผมเลือกมาที่นี่เพราะว่าเอกพานุเนี่ยเคยมาที่สตูดิโอขอนแก่นเพื่อมาถ่ายคลิปกันแล้วเอกพานุเนี่ยทักมาหาผมตอนกลางคืนบอกว่ามีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นแล้วถามผมว่าที่นี่เนี่ยมีผีไหมซึ่งผมก็ตอบได้แค่ว่าถ้าผีมันจะมีบนโลกนะเว้ยเอกมันก็ต้องมีทุกที่แหละทุกคน get ไหมรวมถึงตรงไหนก็มีอ่ะกลางถนนหรือว่าข้างๆคุณอ่ะเนี่ยดูวันที่สิบห้าเดือนหนึ่งนะครับสิบห้ามกรานะนานมากแล้วนะหลายเดือนแล้วเอกส่งรูปสถานที่มาเอกบอกว่าใส่พระใส่พระแล้วเขียนว่าใส่เต็มระบบผมเลยหัวเราะผมถามว่าอันนี้หาจริงแล้วเขาก็ส่งวิดีโอนี้มามันนานแล้วอ่ะมันดูไม่ได้อ่ะผมเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นอยากรู้แล้วผมก็โทรหาคุยกันสองนาทีครึ่งเห็นไหมครับผมคิดว่าผีเนี่ยมันเจอยากมากๆใช่ไหมครับถึงมันมีจริงเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่โรงแรมเนี่ยมันก็มีแต่ที่ผมอยากจะนอนคนเดียวให้ได้คือแปลกสถานที่ผมจะนอนคนเดียวได้ไหมและผมควรจะนอนให้ได้สักทีเอกตอนนี้ผมกำลังจะมานอนคนเดียวในโรงแรมที่เราเคยคุยกันว่าเอกอะเจออะไรแปลกๆนิดนึงแล้วก็มันน่ากลัวน่ากลัวตอนมาขอนแก่นตอนนั้นเอกเจอเหตุการณ์อะไรนะ
ว่าไงครับพี่ โอ้ยตอนนี้ผมเคยไปถ่ายกับพี่อู๋ใช่ป่ะ
ใช่
ตอนนั้นอยู่ขอนแก่นจำได้นะไอ้โรงแรมที่ผมทักหาพี่อู๋ใช่ไหมว่าเฮ้ยพี่ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนั้นน่ะผมก็นอนอยู่ใช่ไหมแล้วมันได้เสียงตึ้ง ตึ้งก็เลยคุยกับทีมงานในกลุ่มว่าเฮ้ยตึกเนี่ยมันมีกี่ชั้นเนี่ยบอกว่ามีสามนะถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมพี่อู๋มีสามป่ะ
ใช่มันมีสามชั้น
ก็เลยแบบว่าโทรมารวมกันที่ห้องผมนี่ผมอัดวิดีโอให้พี่อู๋ดูว่ามีคนมาอยู่ห้องนอนผมแล้วครับจำได้ป่ะ
<laughs> ใช่อันนั้นหาจริง
ใช่มันมาตลอดอะพี่คันนี้มันด้วยที่ว่าเราก็งงว่ามันเป็นเสียงอะไรแต่ตอนนั้นก็สรุปกันว่าไม่ใช่ผีหรอกเพราะว่าทุกคนอะมาอยู่ที่ห้องแล้วได้ยินเสียงกันหมดเลยตึ้งตึ้งตึ้งอ่ะอันนี้ก็จบเรื่องนี้ไปก็ทำให้ทุกคนอะแยกย้ายกลับไปนอนมันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งคือห้องผู้กันอะเหมือนว่ามีคนมาเคาะห้องแล้วผู้กันเปิดประตูไปอะไม่มีใครไม่มีใครอยู่หน้าห้อง
อ๋อได้ครับเจอกันนะ
ครับผมครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ ผมคิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับไม่ใช่ผีหรอกไอ้เสียงตึ้งๆอ่ะด้วยความที่ตึกใครสั่นสะเทือนอะไรใครขยับอะไรมันก็ตึ้ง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 เสียงเดินคนเดินผ่านไปผ่านมาทุกคน get ไหมว่ามันเป็นโรงแรมมันมีคนเดินผ่านผ่านไปผ่านมาในห้องหน้าห้องอ่ะปกติอยู่แล้วนะครับแล้วเรื่องเคาะเนี่ยอาจจะเป็นคนมาเคาะผิดห้องหรืออาจจะเป็นเสียงเคาะจากห้องอื่นหรือหูแว่วไปเองไม่มีอะไรหรอกไอ้อูนอนได้นะ <laughs> ปลอบใจตัวเองไปแล้วนะพี่กัสขอให้โชคดี
เฮ้ยอูดิต้องโชคดี
ว้าย สวัสดีครับ สวัสดีจ้า มันมีที่ล็อกนะครับที่นานมาแล้วแล้วขึ้นสนิมแล้วด้วยสองจุดแต่ตอนนี้เนี่ยย้ายมาเป็นจุดที่สามแล้วนะครับนั่นแสดงว่าประตูนี้เนี่ยค่อนข้างมียุคเก่าแก่พอสมควรเลยแต่ว่ามีการทาสีใหม่เรียบร้อยแล้วบวกกับผนังด้านข้างผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในผนังนี้เนี่ยเป็นสีอะไรแล้วแต่ว่ามีการติดวอลเปเปอร์เกิดขึ้นนะครับแต่วอลเปเปอร์ก็น่าจะนานแล้วพอสมควรเพราะว่ามันก็ลอกแล้วนี่ไงแผ่นมีสีโอเคน่าจะเกิดจากความร้อนโอเคโอเคเราจะดูจุดที่มันน่ากลัวที่สุดก่อนในตู้ตาเอ มันชอบมีเรื่องราวเกี่ยวกับตู้นะครับเวลาเราไปนอนโรงแรมอย่างเงี้ยในตู้มีเสียงกุ้งกุ้งกึ้งกึ้งกึ้งตอนกลางคืนเปิดไฟสิฮะ มันมีร่องรอยมีคราบอะไรไหม มีคราบเหลืองๆด้านในนิดหน่อยนะครับเหมือนแบบนานแล้ว ปิดไว้ตู้ไม่น่ามีอะไรถ้าไม่มีเสียงคืนนี้ถือว่าโอเคนะลูกตู้เย็น เก่ามาก แต่ยังเย็นอยู่ ในช่องฟิต โอเคอย่ามีเสียงนะลูกคือพอผมมองที่กระจกเนี้ย ดีๆผมก็หนังไก่ขึ้นนะครับทุกคน มันจะมีจินตนาการทั้งในตู้มีเสียงตรงนี้เกิดมีคนมานั่งตอนกลางคืนกระจกถ้ามองไปไม่ได้อยู่คนเดียวและประเด็นคือผมหันมามองตรงนี้ผมเคยไปนั่งฟังเรื่องเรื่องหนึ่งของเพื่อนผมที่เล่าให้ฟังเขาบอกว่าเขาเคยเจอผีครั้งหนึ่งก็คือเขามานั่งอยู่ปลายเตียงมันเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบนู้นนะครับแล้วก็มีแบบนี้ด้วยแล้วแบบเป็นลายไม้เก่ามากตอนนี้ ลายดอกนะครับสมัยก่อนเนี่ยนิยมมากเลยลวดลายแบบนี้บอกว่ารูปศิลปะโอ้โห อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ทำไมมีรูด้วยอ่ะ โอเค โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะปิดผ้าม่านกันก่อนอุ้ย โอ้โหมีส้มตำ เค เอฟ ซี ข้าวต่างๆที่ยังไม่ได้เก็บนะครับซึ่งผมมองว่าเขาอาจจะไม่เห็นเขาคงไม่คิดว่าจะมีใครมาทิ้งขยะตรงระเบียงนี้เอื้อหรือว่ามันเป็นห้องของคนที่เคยมีใช้ชีวิตอยู่ที่นี่วะแบบเป็นรายเดือนวิ สายสิญจน์เหรอ เชือกเฉยๆเพราะว่ามันมีที่ตากผ้าด้วยนะเขา ดี ไอ วาย เห็นไหมครับเขาทำ ดี ไอ วาย ที่ตากผ้ามาใต้นี้เพราะถ้าเกิดคนที่มาเช่าอยู่แบบผมวันเดียวเนี่ยไม่มีทางจะเป็นแบบนี้แต่เขาย้ายออกไปแล้วและผมไม่รู้เหตุผลที่เขาย้ายออกด้วย ปิดไว้ทำไมมันต้องมีสองเตียงมึงเว้นไว้ให้ใครนอนวะน่ะสี่ร้อยมันนอนคนเดียวก็พอแล้วไหมวะฮะนี่ไอ้อูมึงอย่าคิดอะไรมากดิวะเขาให้มาสองเตียงเผื่อมาเป็นคู่รักไง แต่กูมาคนเดียวไงเพื่อนเข้าใจไหมแล้วเรากำลังเอาชีวิตรอดอยู่เราจะต้องอยู่ในนี้ทั้งคืนเราจะนอนหลับไหมลองคิดดิมันเป็นบททดสอบที่เราต้องก้าวผ่านกินหรือเปล่าวะจะบ่นอะไรมากมายได้ป่ะก็แค่เอาเตียงให้มันขยับเข้ามาใกล้ๆกันก็จบแล้วเออว่าความคิดดีมึงช่วยหน่อยดิ ตื่นเต้นอะไรไปได้ดูหลังกล่อง เห็นไหม สุดจ้าดแต่ผมจะเอาเตียงให้มันมาใกล้กันก่อนนะครับคืนนี้เราจะได้นอนได้ โอเคมันเป็นเตียงยึดไม่สามารถเอามาติดกันได้คืนนี้กูตาย หลังจากนั้นเนี่ยผมพยายามจะนอนเพื่อเก็บแรงไว้สำหรับค่ำคืนนี้เผื่อผมนอนไม่หลับแต่ว่านอนกลางวันนอนยังไงก็นอนไม่หลับนะขนาดกลางวันยังเป็นกังวลเลยผมนอนไม่หลับอ่ะ หลายๆคนเวลาไปต่างจังหวัดหรือสถานที่ที่มันแปลกๆนะครับก็จะพกสิ่งที่มันยึดเหนี่ยวจิตใจไว้ซึ่งผมก็มาเหมือนกันนะครับเอามาทุกอย่างเลยที่ผมคิดได้อย่างปกติแล้วทุกคนก็จะมีนี่มีพระใช่ไหมในการยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับนะโมตัสสะนะโมตัสสะเวลาเจออะไรที่มันแปลกๆนะครับผมจะวางไว้หัวเตียงแต่จริงๆแล้วที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผมคืออันนี้ Dark Spider เอา เอาเอา น้องตัวนี้นะครับจะช่วยทำให้ผมมีชีวิตชีวามากขึ้นเข้าใจไหมลูกแต่ที่สำคัญป๊าป๊าอยากจะบอกหนูก่อนว่าอย่าแม้แต่กระดุกกระดิกเชียวถ้าป๊าป๊าไม่ได้สั่งกระดุกกระดิก นิ่งๆกระดุกกระดิก ดีมากถ้ามีใครมานั่งตรงนี้ชักใหญ่ใส่เลยโอเคไหมเก่งมากลูกอุ้ยโทษ อันนี้ก็อุปกรณ์นะครับในการป้องกันตัวเดี๋ยวผมจะโชว์ว่าใช้ยังไงตอนกลางคืนที่ยึดเหนี่ยวจิตใจผมเองก็คือหมอนของฟ่านๆนะครับเพราะว่าผมรู้สึกอุ่นใจเหมือนมีฟ่านๆอยู่ด้วยฟ่านจะนอนตรงนี้นอกนั้นก็มีแค่น้ำเปล่าครับเอามาเผื่อที่จะกินอ๋อนี่ครับนี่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 ผมเอาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมาคือพ่อผมเนี่ยให้พระห้อยคอไว้มันเป็นสร้อยทองนะครับแล้วก็มีพระคือผมยึดถือมาตลอดว่าถ้าเกิดผมใส่ไปไหนมันจะปลอดภัย อ๋อมันอยู่ในตู้เซฟ ตอนนี้ผมอยากทำอย่างหนึ่งให้ผมสบายใจขึ้นก็คือผมอยากเอาเหรียญน่ะมาซื้อที่นอนนะครับความเชื่อของเราเนี่ยเขาจะเอาเหรียญนะครับมาวางไว้ใต้เตียงเพื่อเป็นการซื้อที่เหมือนสมมติมันมีเจ้าที่อ่ะนอนอยู่ตรงนี้เราจะได้ไม่ทับที่เขาเออขอมานอนคืนนึงนะซึ่งผมแม่งไม่มีเหรียญนะครับ อ๊บอ่ะ โอ้ไม่มีนะอุ๊ย อุ้ยผมไม่อยากจับเลย น่าจะเป็นคนพักอาศัยก่อนหน้าผมนะ แล้วเขาก็มาเอาเหรียญวางไว้ โอ้ผมไม่ชอบเลยว่ะ อย่ามีนะ เพราะเตียงนี้ผมนอนนะครับ ถ้าเกิดมีคือ อุ้ย ทุกคนดูดิ โคตรเก่า คือแทบจะไม่เห็นภาษาแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็โทรหาพี่แกนให้พี่แกนเนี่ยมาอยู่เป็นเพื่อนเพราะว่าผมกลัวและผมเล่าเรื่องผมเจอเหรียญใต้เตียงให้พี่แกนฟัง แน่นอนว่าพี่แกนด้วยความเป็นห่วง ก็รีบมาแล้วดูซิมันพกอะไรมาด้วย มันพกอะไรมาด้วย มันจะพาผมเล่นผีเหรียญบาท อุปกรณ์ครบมือครับทุกคน ไม่ได้มาล่าท้าผีเว้ย บทพิสูจน์ของผมก็คือผมแค่ต้องการนอนคนเดียวในสถานที่แปลกที่โรงแรมหรืออะไรอย่างนี้แค่นั้นเองไม่ได้ล่าท้าผี
แต่มันไม่ได้
ทำไม
นานๆทีเราจะเจอของแบบเนี้ย
ของอะไร
ของขลังใครที่ไหนมันจะมาเจอเหรียญบาทในโรงแรมแบบนี้ได้ยังไง
มันมีเยอะแยะ
กูว่านะเว้ยเหรียญบาทเนี้ยมันเกิดมาเพื่อมึงมันเดินทางมาหามึงแล้ววันนี้เว้ยเราต้องพิสูจน์ให้ได้กูมาเพื่อการนี้เลยหมอแก๊สจะมาช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่มีสิ่งชั่วร้ายไหนที่หมอแก๊สปัดเป่าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมีพิรุธอยู่ใต้นี้
เหรียญห้าด้วยกูจะบอก โอ้ยเหี้ยเลย
จริงเหรอ โอ้
ใช่เหรียญเก่ามากเก่าจริง
เว้ยจริงเหรอ
เก่าเจ๊กเลย
เฮ้ย
เอามาดูดิ
คือมันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วเหรอแต่อันนี้ไม่ใช่เหรียญบาทนะโอ้โห
ใช่ มันเป็นเหรียญห้า
เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันว่าเหรียญนี้มีวิญญาณและก็ผีสิงอยู่ในห้องนี้จริงหรือไม่
น่าจะไม่ได้นอนแล้วคืนนี้
ฮัลโหลโอ
ไอพี่กรณ์มาปาร์ตี้กันไหมพี่แกนมันมา
โย่โย่
ที่ไหน
เฮ้ย
ไอชวนไอ้บอสกับไอ้ปืนมาด้วยมาที่โรงแรมห้องอู่เลยข้างบน
เฮ้ยโอเคโอเคได้ได้ได้ส่งโลให้หน่อยนะ
เฮ้ยคุยกับใครวะเพื่อนคุยกับใครวะ
ไอ้ชวนพี่กรณ์มาปาร์ตี้ด้วยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยจัดนมนมจัดนมนมคิตตี้บอยหล่อๆมาเลยนะครับผมขอสักสี่ห้าคน
เฮ้ยไปไปไป
เราจะพูดยังไงนะต้องเสียงไงดีวะแบบ Hey yo my friend what's up bro welcome yeah
เดี๋ยวเฮ้
let's party
เราต้องตั้งจิตอธิษฐาน
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วบังไว้ก่อนบังไว้ก่อนเซอร์ไพรส์
สวย
party เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
ไหนผู้ชาย
นี่ party let's go party baby come on boy
เอา ไม่เห็นผู้ชายเลยแต่พี่แก้มมีผู้ชาย
มาดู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 ลูกนี่
อะไร อันนี้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ก่อน
ก่อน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 ปาร์ตี้อะไรทำไมมันเป็นกระดาษอย่างเงี้ย
มันคือปาร์ตี้อะไรบอกเขาไปดิเพื่อน
มันคือปาร์ตี้หมอแก๊สไงเฮ้ย
มาตามก็ได้
เขาบอกว่าเวลาเราไปต่างสถานที่มันไม่ควรทำนะเว้ย
เล่นยังไงอ่ะ
เพราะเขาห้ามนี่แหละมันเลยควร
แล้วมาโดนกัน
ต้องเล่นจริงๆหรอ
บ้านยิ่งห้ามเหมือนยุ
เรามาถึงขนาดนี้แล้วมันเราจะไม่ปาร์ตี้กับเพื่อนเหรอเฮ้ยมาถึงห้องขนาดนี้แล้วไม่ปาร์ตี้ด้วยกันมาจะ
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
ชิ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 โป๊ชิโป๊ชิชิโป๊
คือพี่จะได้รู้ไงเพราะว่าพี่ควรจะนอนที่นี่คนเดียวถามเขาให้รู้ไปเลยว่ามีใครอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าจบ
ไม่รู้เท่ากับไม่ผิดหรือเปล่าไม่รู้ก็กับเท่ากับ
ไม่รู้นอนไม่หลับไง
เอ้า
อยากรู้
มาเริ่มเลยดีกว่าเพื่อนโอ้โห
อุ้ยเฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
ไม่ได้เทียนตรงนี้เขาเอาไว้เป็นตัวในการสื่อถึงพลังงานโอ้
มันเหมือนการลบหลู่เหรอ
ใช่ถ้าเทียนดับเนี่ย
หายละ
เอาล่ะทุกคนตั้งใจฟังวิธีในการเล่นก็คือเราจะต้องตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่อัญเชิญผีเข้ามาในเหรียญนี้และเราจะสื่อสารกับผีด้วยวิธีการใช้ กระดาษ กระดาษเชี่ยสักอย่างหนึ่งอะ เอาเป็นว่ากระดาษแค่นี้แล้วกันนะทุกคนกูกำลังบิ้วเลยเมื่อกี้เนี่ย
วิจะปิดทำไม
โอ้โหเอาฟิวอีก
เคยไปนั่งฟังพวกแบบรายการผีมาเขาบอกว่าผีไม่ได้เข้ามาในเหรียญนะ
อ้าว
ลองเอาเหรียญวางไว้ผีอ่ะเขาจะลอยหกสูงอยู่แล้วเขาก็จะเอานิ้วจิ้มอย่างเงี้ยใช่
โอ
กับเรา
เราเห็น
อุ้ยลุก
้ น้องๆไม่เห็นภาพบอสมันเป็นยังไง
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ประมาณ
โอ้โห
ใช่
อ๋ออันนี้คือมึงเป็นผี
อยู่อย่างนี้แต่นิ้วแตะอยู่โอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่มันจะลอยอย่างนั้นอ่ะใช่
สุดยอดอธิบายก่อนนะว่าห้ามใครเอานิ้วเอาไอ้เหี้ยกูเพิ่งบอก
ยังไม่เริ่มไงอย่ามา
คือผีอ่ะเขาเชื่อว่าการเอานิ้วออกระหว่างกำลังเล่นคือยังเกมยังไม่ยุติเนี่ย
มึงเน้นคำว่าผีจังวะกูบอกกูไม่ได้มาล่าท้าผี
เข้าร่างกาย เอาแต่มึงเล่นผีเล่นบาทโอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์และสัมภเวสีทั้งหลายที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้จงมาสถิตอยู่ที่เหรียญบาทและกระดานผีเหรียญบาทนี้ด้วยเถิด
มงเมียวโง่เล่งเงง
อันไม่ใช่
โอเล่งเฉียวเฉียว
ผิดบทเอาจริงนะเอาจริงนะ
เอาเร็วอังอังอัง
โตเตโมดะอิคือชิ
โอเตโมไดสกิ
เฮ้ย
เอาดีๆมันจะเข้าไหมอ่ะ
พี่กอดรู้บทนี้ด้วยเหรอ
รู้สิ
ดูเลยมองหัว อ่ามีสิ่งลี้ลับไม่ว่าจะเป็นวิญญาณ หรือว่าเป็นคลื่นพลังงานอะตอมโปรเจคโตรอนหรือว่าอยู่ในโลก multiverse หรือว่าอยู่ในโลกคู่ขนานหรือว่า ยู เอฟ โอ มนุษย์ต่างดาวถ้ามีจริงแปลว่าใช่ถ้าไม่มีไปที่ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครขยับใครขยับ
เฮ้ย
ขยับเฮ้ยอย่าขยับอย่าขยับ
ใครขยับไม่ได้ขยับไม่ได้ขยับอะไรเลย
ผมแตะเบามาก
เฮ้ยพี่ไม่ได้พี่ไม่ไม่ได้จับเลย
อะไรอันนี้อันนี้คืออะไร
นี่นี่แตะเบาๆเลยนะ
อันนี้พี่ไม่ไม่ได้จับเลยนะอันนี้บอกก่อนว่าคือแทบไม่ได้ใช้แรงอะไรเลยอ่ะ
อย่ามา
ใช่หรือเปล่า
อย่ามา
เฮ้ยอันนี้จริงอันนี้จริง
เอาดีๆ
เอาดีๆ
ไม่อันนี้อันนี้จริงใครขยับเอาดีๆ
พี่แก
กูไม่ได้ขยับ
เฮ้ยเดี๋ยวเงียบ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 
ไอ้เหี้ย
ฟังฟังฟังเงียบเงียบกัน เฮ้ย มันมาแล้วอ่ะ
ผมว่าโอ้ผีตายนานเลยแล้วเหม็นเชียว
เฮ้ย
มันไปแล้วมันไปแล้วอันนี้คืออะไรอันนี้คือใช่หรือ
เฮ้ย มันมาอยู่ที่ไม่มันอยู่ที่ไม่
อ๋อเขาบอกว่าไม่มีก็แสดงว่าในห้องนี้ก็ไม่มีแหละ
แสดงว่ามันไม่ ไม่มีจริงก็ไม่มีแล้วเนาะ
แล้วใครขยับวะ
ใช่เขาบอกไม่มีใครขยับเอาดีๆ
เปิด
ไม่ได้ขยับผมแตะโคตรเบา
ดูโอ้ผมแตะนิดเดียวมีขยับอะไร
พี่ได้ขยับไหม
ไม่มีเลยนี่ตอนนี้เปิดขี้ล้วนๆเลยเนี่ย
ไม่ผมก็ไม่ได้ขยับนะ
ผมสาบานผมไม่ทำ
พี่กอด
แล้วมันขยับจริงได้
ป่าเด้
ไม่อัน
ยังไง
อกลัว
อันอันอันนี้
อ่ะ
ผี
เรื่องจริง
เอาดีๆ
ไม่ได้ขยับ
ไม่ทำ
มันลื่นเปล่าวะ
สาบานได้เนี่ย
บ้า มันจะเป็นไปได้ยังไง
มันจะเป็นไปได้ยังไง
เฮ้ย
เชี่ย
อะไร
เชี่ยเสียงอะไรเสียงอะไร
อะไรอะไร เปิดไฟดิเปิดไฟดิ
ขาโต๊ะหล่นลงมาโอ้โห
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟก่อนเดินไปเปิดดิเปิด
เชี่ยแล้วเฮ้ย
ไปไปเปิดมา
ไม่เอาไม่เปิด
ของเขาพังนะเนี่ย เฮ้ย
อุ้ย
หล่นลงมาได้ไงวะ
บ้า
เฮ้ยมันไปดูดิ
อันนี้คือตรงไหนอะแต่มันแต่มันก็ไม่มีรอย
คน นี่มันมีรอยอ๋อนี่ไงมันมีรอยอยู่ ไม่มีน็อตเลยเว้ยตัวยึดอ่ะเป็นไปได้ไหมมันแบบว่าปิ่มปิ่ม
ไม่ปิ่มตอนผมเข้ามาผมเห็นมันอยู่แบบเป็นขาโต๊ะดีๆเลย
ไม่มันไม่มีอะไรล็อกกับตรงนี้เลยว่ะ
อย่างเงี้ย มันแน่น
อ่ะสมมติถ้ามัน
อะไรอ่ะ
ผมอยู่ไกลเลยนะพี่ก๊อตเอาขามาเตะหรือเปล่า
ไม่ไม่ ไม่โดนไม่โดน
อยู่หลังบอลเลย
ไอ้บอสขาบอสโดนขยับปะ
ผมนั่งขัดสมาธิอยู่อย่างนี้
สมมติว่าถ้ามันอยู่อย่างนี้อยู่นะแล้วเราเดินมาเตะ
ไอ้
ก็ไม่หลุดง่าย
อุ้ย
อุ้ยแข็งแรง
นะ ก็ไม่หลุดง่ายนะดูดิเห็นปะ
เอาบอกอย่างนี้แหละ
ไม่อีพี่ก๊อตนี่แหละกูว่าไม่ได้บอกบอสหรอก
ไม่เกี่ยวนั่งอยู่อย่างนี้ค่ะมันไม่ถึงตรงนู้นเลยพี่แก
สองตัวนี้มันเตรียม ไม่มันแสดงมันกะจะทำให้เรากลัวไอ้สองคนเนี้ย
แสดงอะไร
มันไม่มีทางที่มันจะหลุดหล่นลงมาเองได้เลย
นี่ตั้งใจมาหาผู้ชายพี่แก๊ส
ฟังนะฟังนะพี่ยังหลอกผมว่าให้ผมมาปาร์ตี้เลยเนี่ยปาร์ตี้อะไรเนี่ย
เออ นั่นแหละพี่แก๊สนั่นแหละเป็นคนทำ
มึงแผนซ้อนแผนกันปะเนี่ย
ซ้อนแผนหาอะไรพี่แก๊ส
หลังจากนั้นเนี่ยพวกเราก็หาสาเหตุว่าที่มาของการที่เสาเนี่ยมันล้มลงมาเนี่ยมันเกิดจากอะไรไม่ว่าเราจะทำวิธีไหนนะครับมันก็ไม่มีทางที่มันจะตกลงมาได้เลยเพราะมันแน่นมากพวกคุณจะทิ้งผมไปจริงๆเหรอครับ
ไปดิรออะไร
แล้วจะให้อยู่เป็นเพื่อนไหมล่ะ
อยู่
ไม่ได้คอนเทนต์พี่อู๋อยู่คนเดียวในโรงแรมยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออคอนเทนต์ใครก็ต้องดูแลคอนเทนต์ตัวเองครับหนู
พี่คอนเทนต์พี่พูดไปแล้ว
เอา
สู้ๆแล้วกันนะเพื่อนรัก
เหี้ยที่กูมาเจอแล้วเพื่อนโชคดีพี่บ๊ายบายเจอกันเจอกัน
อย่านะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าเกิดเรามองว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์เลยนะครับมันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนี่ยขยับคือผมมีความเชื่อเรื่องไอ้โลก multiverse โลกคู่ขนานอ่ะคือบางทีอนุภาคพวกนี้มันเล็กขนาดที่จะข้ามผ่านกำแพงข้ามผ่านเหล็กมาได้บางอย่างเนี่ยมันอาจมีการคลาดเคลื่อนของสนามแม่เหล็กอันนี้ผมมั่วซั่วแล้วนะผมฟุ้งซ่านนะผมหาวิทยาศาสตร์มาหักล้างถ้าพวกคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกับผมในสถานการณ์ที่ทุกคนกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะมีอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนั่นก็คือจินตนาการที่ทำให้เราฟุ้งซ่านคิดเองเออเองว่ามันจะมีเหตุการณ์แปลกๆหรือน่ากลัวเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลานี่คราวนี้ที่นอนเรานะครับก็จะมีการป้องกันจากทุกด้านเลยเฮ้ยจะนี่มันอยู่นี่น้องผมเคยศึกษามาว่าถ้ามันมีรอยเดินที่แป้งเป็นรอยเท้าเกิดขึ้นอ่ะถ้าเกิดออกมาจากตู้ปุ๊บมีคนมาเหยียบปั๊บมันจะเป็นรอยเท้าผมจะรู้ทันทีและตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเข้ามาน่ะรู้ทันที แค่นี้เราก็อุ่นใจถ้ามีอะไรเดินเหยียบเข้ามามันจะขึ้นเป็นรอยเท้าทันทีนะครับเฮ้ยจีเนียนจัดจีเนียนจัดโอเคเราจะผ่าน mission วันนี้ไปด้วยกันถ้าผมนอนที่นี่คืนนี้ได้ผมจะกลายเป็นคนที่กล้านอนทุกที่แล้วแหละถ้ามันมีคนอื่นๆเขาคงนอนในโรงแรมแบบไม่ได้หรอกเพราะงั้นนอนเลยโอ้ เราจะจบคลิปไปด้วยกันผมกลัวจัง ขอให้ผมนอนหลับ สนิทอิ่มสุข สาธุ โอเคตอนนี้ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผมนอนไม่หลับทุกคนไปหาอะไรกินเถอะผมมากินข้าวที่ตลาดโต้รุ่งนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆโรงแรมของผมมาเนี่ยเจอคนเยอะมากเลยทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายจุดมุ่งหมายของผมก็คือผมจะกินให้ได้เยอะที่สุดนะครับกินเพื่อที่จะทำให้ผมอิ่มแล้วตาหลับนะครับกลับไปจะได้นอนเลยผมก็ได้อาหารมาเรียบร้อยเลยนะครับมีข้าวหมูย่างมีผักมีหมูยอข้าวเหนียวแคบหมู
โอ้โห
แต่ที่ฟังเรื่องราวไปทั้งหมดอะน่ากลัวไหม
น่ากลัวมากเลยสรุป
มันคืออะไรสรุป
ฮัลโหลมันก็ผีนั่นแหละ
<laughs> พี่เมย์ป่วยเป็นไข้นะครับก็เลยไม่ได้ไปกับพวกพี่แก๊ส
ทำไมเขาสั่งเกาเหลาแต่ว่าทำไมได้แต่ผักอะผักเยอะมากเลยอะ
เกาเหลา เกาเหลาก็จะเป็นผักไงหมูไงนี่ไง
โอ้มัว อาโออาโออยากให้อามีเป็นนำเป็นเพื่อนไหม
ไม่ได้เดี๋ยวติดไข้เลย
เอา
ไม่เป็นไร challenge วันนี้อูต้องนอนคนเดียวเพื่อที่จะชนะความกลัว
อาอุต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้นะ
อืม ใช่พี่เมย์สู้ๆนะหายป่วยก่อนนะถ้าเกิดอเมย์หายไวๆอาอุจะพาไปเล่นสวนน้ำ
<laughs> วันหนาไม่อยากเล่นด้วย
โอเคหนังท้องตึงหนังตาหย่อนแล้วเรากินเสร็จแล้วนะครับก็ได้เวลา bye bye แล้วนะครับพี่เมย์ก็แยกกลับไปที่สตูดิโอส่วนผมก็จะกลับไปที่โรงแรมเอาล่ะตอนนี้เรากลับมาที่ห้องแล้วนะครับไม่มีร่องรอยอะไรที่มันแปลกๆเลยตรงนี้ก็โอเคนะตรงนี้ก็ยังปกติอยู่แต่รอยเท้านี้มันเป็นรอยเท้าผมนะครับผมไปเหยียบตะกี้ โอเคตอนนี้มันตีสองแล้วนะครับผมมีเวลานอนอีกแค่ประมาณสามชั่วโมงครึ่งไม่อย่างนั้นมันจะเช้าแล้ว mission เราจะ fail ผมจะไม่คิดอะไรทั้งนั้นแล้วเราจะนอนกันให้มันจบๆไป โอเค ผมตื่นนอนแล้วตาปูดมากโอ้โหเกินปุยอยู่จนเช้าจนได้โคตรเหนื่อยเลยอ่ะเหนื่อยกว่าไปเดินป่าอีกอ่ะนอนลง เมื่อคืนนี้มีฝันหลอนนิดเดียวก็คือฝันเห็นเด็กผู้หญิงแต่มันแป๊บเดียวนะมันเป็นช่วงหนึ่งของความฝันโอเคผมขอเช็ครอยเท้ารอยเท้าไม่มีผมเห็นฝันเห็นเด็กผู้หญิงอะยืนตรงนี้แต่ประเด็นคือมันเห็นแค่แป๊บเดียวแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อแล้วมันก็ฝันว่าแบบไปเล่นเกมฝันว่าไปเที่ยวทะเลฝันไปมั่วซั่วเลยผมคิดว่ามันอาจจะมาจิตใต้สำนึกของเรานะครับว่าเรากลัวนะฮะเราจิตตกแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บของกลับไปเลยผมอยู่ได้ ขอบคุณประสบการณ์ดีๆขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่ผมคิดว่ามันไม่มีอะไรที่มันน่ากลัวไปกว่าจิตใจเรานะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้พวกเราแค่คิดไปเองแต่ว่าผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผมไม่กล้าที่จะนอนโรงแรมคนเดียวอยู่ดีแล้วพวกคุณล่ะครับกลัวอะไร